สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผมเนาะ อรุณสวัสดิ์กับตอนเช้า เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักนะครับผมนะ เอฟ ซี น้ององอิง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี ทีมหลังบ้านแล้วก็ เอฟ ซี นี่เด็กๆแก๊งสี่ขาครับผม หมู่วนก็ต้องใส่ลำโพงเหมือนเดิมครับ เออได้ยัง แล้วก็หวัดดีว่าเจ้าเจ้านะครับผมนะ เอฟ ซี ชาวใต้ทุกคนครับผมหวัดดีครับ นี่ครับเช้านี้กับบรรยากาศอันสดใสนะครับผมเนาะ นี่บรรยากาศตรงหน้านะครับ นี่เดี๋ยวพาหมูอ้วนเดินก่อนครับ ยังไง เออเดินพอวันนี้เดินดูตูดครับ ตูดหน้าตีเกินดูดูไม่ต้องวิ่งนะไม่ต้องวิ่งนะ อืม อืม รู้ครับทุกวันนี้มาถึงเวลาก็คืออยากไปห้องแอร์ พอสักสามทุ่มหรือสองทุ่มกว่าๆนี่ ไม่อยู่แล้วครับ ดิ้นรนจะกลับ <laughs> ขนาดเปิดแอร์ให้สามทุ่มเออนอนกับพี่นีโอนะไม่นอนครับ สายไปสายมาอยากจะกลับอย่างเดียวเลยพอถึงเวลาเขาเหมือนเขารู้เวลานะครับ เอาไงเออได้ยัง หืม เออได้ยัง อืม เออได้ยังเร็ว รถมาสต็อปก่อนเร็ว หยุด ไปเดิน ไป เอาไง เดิน เอากลับตั้งงั้นไป มา อืม อืมยังไง อืม อืม แม่ ไหนดูจมูกดิหมู หมู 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 <laughs> หมด หมดการจมูกแดงอยู่นะครับตายา อืม อืม เอามาไป กลับมาหาแม่มาเออไป เออไป มา เอามา เออไป วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วครับผม เมฆคง ไม่มีแบบนี้ก็ฝนไม่ต้องมีแล้วครับผมทีนี้ก็คนที่ว่านก็รอ รอฝนนะครับทีนี้ พอต้นข้าวขึ้นสักประมาณคืบ หรือสองคืบครับผม ก็เหมือนปีที่แล้วนะ รอฝนทีนี้ถ้าฝนไม่มา แรงมีทิศเรียบร้อย มันจะวนเวียนอยู่แบบนี้แหละครับแต่ละปี อ่ะไป ดูครับมาวนเวียน เหลืออีกซองครับผมทีนี้โวยวาย ถึงเวลาก็แล้วครับนู่น หมูอ้วนเรียบร้อยแล้วนะ อะไรอะไร อะไร อืม อะไรอะไร นี่ มามาเรียกมา นี่อาบน้ำตัวเกลี้ยงเลยนะครับแต่ละ แล้วดูสิ จะเป็นแบบไหนครับวันนี้ เบิ่งแลสิเป็นแบบใด <laughs> อืม นี่บรรยากาศนะครับผมนะ ปล่อยเขาเล่นจักพักครับ ไปหาตีอึตีชี่เนาะ โอเคครับผม ก็เจ้าๆนะครับกับวันนี้วันจันทร์นะครับเป็นวันทำงานวันแรกของสัปดาห์นะครับก็ เอฟ ซี ทุกท่าน มีความสุขเก่งๆร่ำๆรวยๆทุกคนนะครับผมเนาะ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเนาะกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับทีมหลังบ้านนะฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับผมนะทีมหลังบ้านน้องหญิงนะครับปันนาง ทีมหลังบ้านนะครับผม อย่าขี้ตมอย่านะอย่าลงไปเด็ดขาดนะ เราคลิปนี้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับผม